อุ่นอิงเฟยสามารถฝึกตามได้นะครับ ธนการครูครับกระโดดเชือกกี่ครั้งถึงจะพอดีครับกระโดดเชือก ในเรื่องของการกระโดดเชือกนะครูสายฟ้าอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับ ฝึกช่วงแรกๆนะครับให้เราลองกระโดดตามแรงเราที่มี ตามแรงที่มีนี่ไม่ใช่ว่ากระโดดแบบทีเดียวยาวๆนะซึ่งทักษะการกระโดดเชือกก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเราใครอยากจะฝึกกระโดดเชือกได้ไว้เพื่อออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องฝึกหน่อยนะฝึกให้มีทักษะโดดแรกๆนะครับกระโดดแรกๆบางคนอาจจะยังแกว่งเชือกไม่ได้ด้วยซ้ำนะหรือบางคนกระโดดกลับหลังได้แต่พอกระโดดไปหน้ากลับทำไม่ได้โอ้ครูสายฟ้าเนี่ยสอนนักเรียนเจอมาหลายรูปแบบนะครับ ทุกคนก็ต้องฝึกจากง่ายไปก่อนนะครับเช่นกระโดด1ครั้งแล้วก็หยุดกระโดด2ครั้งให้ได้แล้วก็หยุดนะกระโดด3ครั้งเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดนะครับฝึกทำบ่อยๆแล้วก็จะสามารถทำได้แบบต่อเนื่องเมื่อเราทำได้แบบต่อเนื่องนะครับเราก็กระโดดไปเรื่อยๆติดก็หยุดนะกระโดดอีกติดก็หยุดเหนื่อยก็พักกระโดดไปเรื่อยๆจนเราหมดแรงนะครับพอเรารู้สึกแข็งแรงขึ้นคราวนี้เราก็มาแบ่งเป็นเซตเช่นโดดครั้งละ50ครั้งเราจะทำสักกี่ครั้งดี300อย่างเงี้ยโดดครั้งละ50นะเราก็โดดครบ50ก็พักเหนื่อยแล้วแต่ว่าเราเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยนะถ้าเราเหนื่อยมากเราก็พักนานหน่อยถ้าเหนื่อยไม่มากเราก็กระโดดต่อได้ก็กระโดดต่อเลยนะครับก็เป็นเซตที่2ก็จะครบ100นะแล้วก็ทำไปทั้งหมด6เซตอย่างเงี้ยก็จะครบ300ตามที่เราตั้งเป้าเมื่อเราทำฝึกบ่อยๆจนแข็งแรงขึ้นเราค่อยมาเพิ่มเป็นครั้งเดียว100เลยเมื่อครูสายฟ้าเนี่ยกระโดดบางครั้งก็100บางครั้งก็150ต่อครั้งนะถ้าไม่ติดก็คือนับไปจนถึง150ก็พักอย่างนี้นะครับแล้วก็กระโดดเซตต่อไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเรานะแรกๆเนี่ยครูสายฟ้าแนะนำว่าฝึกตามความแข็งแรงไปก่อนเลยฝึกตามแรงที่เราไหวอ่ะคือ เหนื่อยพักนะกระโดดต่อไหวก็กระโดดต่อซึ่ง นอกจากจังหวะในเรื่องของจังหวะการเคลื่อนไหวของเราที่จะดีขึ้นแล้วนะที่จะส่งผลต่อการวิ่งการกระโดดทำกิจกรรมอะไรต่อไปการกระโดดเชือกเนี่ยมันดีมากนะครับแล้วก็มันจะฝึกความแข็งแรงของเรา ความแข็งแรงของข้อเท้าความแข็งแรงของระบบหายใจซึ่งเราก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเพิ่มไปนะครับแล้วก็ เมื่อเราทำมันได้มากพอหนักพอดีพอความสูงของเราก็จะถูกพัฒนาตามมานะจากการออกกำลังกายของเรานะครับ นี่คนเดียวคือตอบนานมาก